สวัสดีค่ะ พบกับนกอีกแล้วนะคะ วันนี้นกจะพาเพื่อนๆไปปลูกต้นเสมาไว้ประดับริมรั้วหน้าบ้านกันค่ะ จะมีวิธีปลูกง่ายๆอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สิบเดือนที่แล้วนะคะ ย้อนดูก่อนนะคะว่าก่อนหน้านี้หน้าบ้านริมรั้วเนี่ยก็จะเป็นแบบโล่งๆแบบนี้เลยค่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาต้นเสมามาปลูกริมรั้วนะคะ สายพันธุ์เสมาก็เป็นเสมาบ้านที่เราหาซื้อได้หรือว่าเห็นทั่วไปเลยนะคะ ก็เป็นสายพันธุ์ที่สามารถเลี้ยงแดดร้อยฝนร้อยได้แบบสบายๆค่ะ สำหรับเสมาที่อยู่ในกระถางนกชำใบไว้ราวๆสามเดือนค่ะ เนื่องจากว่าเรามาปลูกกับดิน ที่เป็นดินพื้นดินแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องชำไว้ซะก่อนให้รากเยอะซะก่อนนะคะ ให้แข็งแรงก่อน การขุดดินเนี่ยก็ขุดให้ใหญ่กว่ากระถางสักนิดนึงค่ะ เพื่อเราจะได้เติมดินแบบนี้นะคะ ดินที่เราผสมขึ้นมาแบบนี้ ส่วนผสมก็เป็นปุ๋ยคอกกับดินร่วนค่ะ เพื่อเติมสารอาหารให้เขานั่นเอง ใส่ลงไปรองก้นหลุมไว้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ กระเทาะเสมาออกมาจากกระถางเลยค่ะ การปลูกเสมาเราต้องระวังนะคะ เจ้าเสมาเนี่ยเขาจะมีหนามเล็กๆตำมือเจ็บค่ะ ต้องใส่ถุงมือนะคะทุกคน เพื่อนๆจะเห็นได้ว่านกขุดหลุมใหญ่กว่าเล็กน้อย หลังจากนั้นเราก็จะ เกลี่ยดินลงไปแบบนี้ได้เลยค่ะ เขาสามารถอยู่ได้นะคะ ดินที่บ้านนกเนี่ยก็จะเป็นดิน ค่อนข้างจะค่อนไปทางดินทรายเยอะค่ะ พื้นที่ที่เราปลูกควรจะเป็นที่ที่น้ำไม่ขังหรือว่าน้ำไม่ไหลผ่าน ก็คือเป็นพื้นที่ที่ถมขึ้นมาสักนิดนึงค่ะ นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ การรดน้ำก็รดน้ำทุกๆ สามถึงสี่ วันครั้งค่ะ แปด เดือนหลังจากการปลูก เดี๋ยวเรามาดูว่าเสมาที่เราปลูกไว้เป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ บางต้นเนี่ยแตกกิ่งแตกใบออกมา หลายใบเลยค่ะ ก็ไม่ได้ปลูกเฉพาะเสมานะคะ ก็ปลูกหลายสายพันธุ์เหมือนกันค่ะ ต้นนี้ต้นใหญ่ค่ะ แสดงว่าสมบูรณ์ดีนะคะ แตกแพทออกมาได้เยอะเลยค่ะ โซนตรงนี้นะคะ ก็จะโดนแดดเต็มๆเนี่ย ครึ่งวันบ่ายเลยนะคะ มีไม้ฟอกอากาศด้วยนะคะ อันนี้เป็นคุณนายตื่นสายค่ะ สายพันธุ์แพรเซี่ยงไฮ้นะคะ ที่ดอกจะเป็นซ้อนๆกันค่ะ ลิ้นมังกรไม้ฟอกอากาศนะคะ นี่นกถ่ายคลิปไว้ช่วงเดือนธันวาค่ะ อันนี้เป็นเสมาทูน่านะคะ อีกหนึ่งสายพันธุ์ที่หนามโหดแต่ว่านกค่อนข้างชอบเพราะว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวตรงที่หนามโหดๆของเขาเนี่ยแหละค่ะ ข้างล่างนะคะ พื้นเนี่ยก็สามารถปลูกคุณนายตื่นสายแซมได้อย่างสบายๆ เพราะว่าการให้น้ำของเขาเนี่ยเท่ากันนะคะ อัปเดต สิบ เดือนหลังจากการปลูกค่ะ เดี๋ยวเราไปดูว่าโตได้แค่ไหนแล้วนะคะ นี่นะคะ โตขึ้นมาเยอะสำหรับบางต้นให้ดอกได้แล้วนะคะ จริงๆอยากถ่ายช่วง เช้าๆนะคะ จะได้เห็นดอกของคุณนายตื่นสายแพรเซี่ยงไฮ้บานเยอะเลยนะคะ แต่นี้ถ่ายช่วงแบบเกือบเย็นแล้วค่ะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นค่ะ บางต้นให้ดอกแล้วนะคะ การดูแลการบำรุงเขาเนี่ยไม่ยากเลย เราเพียงแค่รดน้ำทุกๆ สามถึงสี่ วันครั้ง ในวันที่แดดแรงๆนะคะ หรือในช่วงฤดูที่ไม่มีฝนเลยนะคะ ถ้าฝนเนี่ยเราก็ปล่อยยาวๆไปได้นะคะ ส่วนปุ๋ยก็เติมปุ๋ยเป็นปุ๋ยคอกก็ได้นะคะ ทุกๆ สาม เดือนครั้ง สำหรับเสมานะคะ ในกรณีที่ถ้าโตขึ้นสูงแล้วก็เป็นพุ่มเยอะเราสามารถตัดออกได้ เพราะว่าบางครั้งหลายคนบอกว่าปลูกหน้าบ้านจะเกะกะนะคะ จริงๆเราสามารถแต่งกิ่งได้เหมือนกับต้นไม้สายพันธุ์อื่นๆ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะรู้วิธีการปลูกประดับ ปลูกไว้ประดับหน้าบ้าน วันนี้นกก็ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบและสนใจเทคนิคดีๆเกี่ยวกับการปลูกกระบองเพชร อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ ช่อง Wichulada's Garden ด้วยนะคะ แล้วพบกับนกได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ